เมื่อเวลา 10.30 น.วันที่ 20 ตุลาคม ที่ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ KKC Smart Education 2021 เพราะการศึกษาต้อง Move on เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดขอนแก่น ให้ถูกขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างมิติทางการศึกษาให้เกิดความหลากหลาย พร้อมทั้งสะท้อนปัญหาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนในปัจจุบันให้มีความเท่าเทียมกัน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารทางการศึกษา คณะครูนักเรียน และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน